สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวโคราชจะมาทำพะแนงหมูนะคะ วัตถุดิบก็มีกะทินะคะ มีหมู หั่นเป็นชิ้นพอประมาณมี นี่ค่ะ ใบมะกรูดหั่นพริกแดงหั่น น้ำตาลปี๊บน้ำปลา แล้วก็มีพริกพะแนงนะคะพริกแกงพะแนง ตั้งกระทะใส่หัวกะทินะคะ ไปเคี่ยวกะทิแบบ นี่หัวมันเน้นๆเลยค่ะ หัวกะทิ เคี่ยวประมาณนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆ จนมันแตกมันนะคะทุกคน พอแตกมันเราจะใส่พริกพะแนงนะคะพริกแกงพะแนงลงไปค่ะ ใส่ทั้งห่อเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พริกแกงพะแนงเราก็เคี่ยวจนแตกมันแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ เคี่ยวให้หมูสุก เราก็เคี่ยวจนหมูสุกก็ใส่น้ำหางกะทิลงไปนะคะ พอเดือดเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะพะแนงมันจะออกหวานนิดๆนะคะ ใส่ไปคน น้ำตาลปี๊บให้ละลายนะคะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมรสก่อนนะคะ ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะรสโอเคไม่เค็ม ไม่หวานมากรสพอประมาณเราต้มสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะใส่พริกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป เราจะใส่พริกแดงลงไปนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มสีสันให้มันหอมนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดที่เราหั่น แล้วก็คนนิดนึงนะคะ ก็ตักกินกับข้าวสวยได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ